สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของคดีปกครองที่น่าสนใจมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นกรณีที่ เป็นการทุจริตต่อหน้าที่นะครับ แล้วต่อมาเนี่ย ได้รับการล้างมลทินตามพระราชบัญญัติล้างมลทิน จะสามารถกลับเข้ารับราชการได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูแนวคำพิพากษาศาลปกครองในเรื่องนี้นะครับ โดยในเรื่องนี้นะครับ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อบ 5/2561 นะครับ ผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะครับ ได้ฟ้องคดีสำนักงานประกันสังคมเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1นะครับ และเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมผู้ถูกฟ้องคดีที่2ผู้ฟ้องคดีนะครับ ถูกดำเนินการทางวินัยกรณีที่อนุมัติและสั่งจ่ายเงินประโยชน์ทดแทนในเรื่องที่รู้ว่าเป็นเท็จ เพื่อให้ภรรยาของผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้รับเงินประโยชน์ทดแทนกรณีคลอดบุตรโดยมิควรได้ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมจึงมีคำสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการฐานทุจริตต่อหน้าที่ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคม 2546 ต่อมานะครับ มีการใช้บังคับพระราชบัญญัติล้างมลทินให้แก่ผู้ถูกลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงอยู่ก่อนหรือในวันที่ 5 ธันวาคม 2550 โดยให้ถือว่าผู้ถูกลงโทษนั้นเนี่ยมิเคยถูกลงโทษทางวินัยในกรณีนั้นมาก่อน ข้าราชการพลเรือนที่ถูกลงโทษให้ออกปลดออกหรือไล่ออกจากราชการที่ได้รับการล้างมลทินเนี่ยสามารถยื่นคำขอบรรจุกลับเข้ารับราชการได้เพราะถือว่าบุคคลผู้ยื่นคำขอนั้นไม่เป็นผู้ขาดคุณสมบัติทั่วไปสำหรับบุคคลที่จะเข้ารับราชการนะครับ ต่อมาเนี่ยผู้ฟ้องคดีจึงได้ยื่นคำขอกลับเข้ารับราชการแต่เลขาธิการมีคำสั่งปฏิเสธ ผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์คำสั่งนะครับ แต่ปลัดกระทรวงแรงงานวินิจฉัยให้ยกอุทธรณ์นะครับก็คือไม่รับคำอุทธรณ์นะครับ ผู้ฟ้องคดีเนี่ยจึงได้ฟ้องคดีต่อศาลปกครองขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสอง เพิกถอนคำสั่งที่ไม่รับผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการ และคำวินิจฉัยอุทธรณ์ที่ปฏิเสธไม่รับผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการ และให้สำนักงานประกันสังคมชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีนะครับ ทีนี้ แนวคำวินิจฉัยที่เป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติราชการนะครับศาลปกครองได้มีแนวคำ วินิจฉัยนะครับว่า พระราชบัญญัติล้างมลทินมีผลเพียงให้ถือว่าผู้นั้นไม่เคยถูกลงโทษหรือลงทัณฑ์ทางวินัยในความผิดที่ได้กระทำ และมีสิทธิ์ยื่นคำขอกลับเข้ารับราชการได้แต่มิได้มีผลให้ลบล้างพฤติกรรม หรือลบล้างพฤติการการกระทำผิดที่ผ่านมาของผู้กระทำผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระราชบัญญัติล้างมลทินนะครับศาลพิจารณาว่ามีผลเพียงให้ผู้นั้นเนี่ยไม่ ให้ถือว่าผู้นั้นไม่เคยถูกลงโทษ หรือ ลงทัณฑ์ทางวินัยในความผิดที่ได้กระทำนะครับ และมีสิทธิ์ยื่นคำขอกลับเข้ารับราชการแต่มิได้มีผลให้ลบล้างพฤติการการกระทำผิดที่ผ่านมาของผู้กระทำผิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยหากการกระทำอันเป็นเหตุให้ถูกลงโทษนั้นเป็นการบกพร่องในศีลธรรมอันดีย่อมเป็นเหตุให้ผู้นั้นเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการ เข้ารับราชการได้ตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายและระเบียบที่กำหนดนะครับ เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าผู้ขอกลับเข้ารับราชการเนี่ยเคยกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงในพฤติกรรมแสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นอันเป็นการอาศัยตำแหน่งหน้าที่ราชการกระทำการทุจริตต่อหน้าที่ราชการ จึงเข้าข่ายเป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดี จนเป็นที่รังเกียจของสังคม อันมีลักษณะต้องห้ามที่ไม่อาจเข้ารับราชการได้นะครับ ตามมาตรา 36 วรรค 1 ขอวงเล็บ 4 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2551 ประกอบแนวทางปฏิบัติตามหนังสือสำนักงานกพ.ที่นว 2/2504 ลงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2504 ซึ่งในขณะนั้นหน่วยงานทางปกครองไม่มีปัญหาการขาดแคลนบุคลากรในตำแหน่งประเภทสายงานระดับเดียวกับที่ขอ ด้วยเหตุนี้การที่หัวหน้าส่วนราชการที่มีอำนาจสั่งบรรจุ และแต่งตั้งมีคำสั่งไม่รับผู้ยื่นคำขอกลับเข้ารับราชการจึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้ศาลก็มองว่า ในกรณีนี้นะครับพระราชบัญญัติล้างมลทินเนี่ยมิได้มีผลให้ลบล้างพฤติการการกระทำผิดที่ผ่านมาของผู้กระทำผิดนะครับดังนั้นเนี่ยหากการกระทำอันเป็นเหตุให้ถูกลงโทษนั้นเป็นการบกพร่องในศีลธรรมอันดีย่อมเป็นเหตุให้ผู้นั้นเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการเข้ารับราชการได้นะครับก็คือ ในคดีนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะกลับเข้ารับราชการได้นั่นเองนะครับ